สวัสดีครับ ผมเนมจาก Carbanana ครับ
สวัสดีครับผมอาร์ตจาก Carbanana นะฮะ
ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้เราสองคนมารีวิวรถนะครับ แต่ตอนนี้เราจะบอกว่าโคตรร้อนเลยใช่ไหมครับนะ
ครับถูกครับใช่ครับตอนนี้เหงื่อจะลงไปตรงเท้าแล้วนะฮะ
โอเค เพื่อทุกท่านนะครับ
ครับ
โอเค เกริ่นนำอย่างนี้ก่อนเนาะจริงๆ
ครับ
อันนี้เป็นเดบิวต์เทปแรกนะครับ ในชื่อ playlist ที่ชื่อว่าคันต่อคัน
ถูก
ถูกโอเค Carbanana เนี่ย เราจะเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายรถนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรถเนี่ยมาที่ Carbanana ได้เลย
ใช่เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่าคันต่อคันวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของหัวข้อว่าถ้าคุณมีเงินเพียงแค่
ประมาณล้านห้า
หนึ่ง ล้านห้าคุณเป็นเซซว่าคุณเป็นเขาเรียกว่าพ่อบ้านใจกล้า
อ่าเพราะว่าใจกล้า
คุณแต่คุณอยากได้รถสปอร์ตอะแต่คุณมีเงินประมาณนึงอะแต่คุณจะใช้รถสปอร์ตอะไรดีที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นซื้อกลับบ้านไปแล้วเมียไม่ด่า
โอเค
อ่า
ผมว่าทุกคนน่ะมีปัญหาแบบนี้แน่นอนนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้วัยรุ่นอย่างเราสองคนนะครับ
ครับ
มีครอบครัวกันหมดแล้ว
ถูกครับ
ทุกคนมี
อ้าวคุณเนมพูดนี้เขาก็รู้กันหมดดิ
เฮ้ยไม่เป็นไร แต่โจทย์ของคือชาวบ้านชาวบ้านก็คือ
โธ่ อ่า
ตอนนี้ทุกคนมีรถในฝันนะครับ รถสปอร์ตในฝันแต่วันนี้เงินล้านไม่เกินล้านห้าเนี่ย
ครับ
เราอยากได้รถอะไรนะครับ จริงๆเราสองคนมีรถมีรถแบรนด์ในใจกันอยู่แล้วนะครับ
ใช่
วันนี้ผมมากับ
ใช่
Audi TTS
ครับ
ปี สองพันสิบ นะครับ เป็น Quattro เขาเรียกว่าขับสี่ขวัญใจผมตั้งแต่ผมเด็กๆ ผมเห็นคันนี้แล้วผมโคตรเท่เลย ผมอยากได้มาตั้งนานแล้ว แล้วคุณอาร์ตนะครับ
และส่วนผมนะครับวันนี้ผมมากับ Subaru BRZ นะครับหลายๆคนจะสังเกตเห็นว่า Subaru BRZ นี่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Toyota แปดสิบหก หรือบางคนจะเรียกว่า Toyota Hachiroku นะฮะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็เป็นรถในใจผมแล้วถ้าเกิดใครได้ดู รถส่งเต้าหู้นะครับ
何者だ、あのハチロク。
何するんだよ、陶芸。
นั่นคือรถในตำนานที่ส่งผลบุญให้ถึงคันนี้นั่นเองนะครับ
โอเค
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องสองคันนี้กันนะครับ
ได้ครับ ดังนั้นอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้
ครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
โอเค ร้อนหน่อยแต่เพื่อทุกคนครับ
ครับ ถูกครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับ เรามาคันต่อคันนะครับ มาดูกันเลยก่อนว่าถ้าสองคันนี้งบประมาณเท่านี้แรงม้า feeling ใครได้ดีสุด เราไปดูคันนู้นก่อนดีกว่าคุณอาร์ตครับพาชม
อ่าถ้างั้น เริ่มมาจาก exterior ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่า เริ่มมาจาก exterior ก่อนจะสังเกตว่ารถคันนี้เนี่ยมี inspire มาว่าตอนแรกที่เขาอยากจะทำเนี่ยเขาอยากมาทำเป็น drifter
ครับ
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันเกิดมาจากตำนานของ เอ อี แปดสิบหก นั่นเอง หรือถ้าตอนตอนพัฒนาโดยคุณเทสยะทาดะเนี่ยเขาจะบอกว่าเขามีรหัสการทำก็คือตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะเรียกว่า ศูนย์แปดหก เอ นะครับ นั่นคือรหัสตอนพัฒนาตอนแรก ซึ่งตอนที่เขาพัฒนาเนี่ยอยากให้เป็นรถ drifter ที่เข้าไปในตามทางโค้งได้อย่างลื่นไหลอิสระ และเป็นรถที่ขับได้อย่างสนุกสนานนะฮะ
ครับผม
ว่าง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยก็ไล่ไล่ตั้งแต่แม็กเลยแล้วกันนะครับแม็กเองตอนนี้ก็จะใช้ตัวเรนะฮะแล้วตัวเบรกตอนนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งนิดหน่อยนะครับเป็น เอ พี Racing นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นหน้า สี่ หลัง หก เอ๊ะหรือหน้า หก หลัง สี่ อะไรสักอย่างนี่แหละไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันต้องมี สี่ มี หก สักอย่างแน่นอนแล้วกัน
ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าขอชมข้างหน้า
ข้างหน้านะครับก็จะเป็นไฟนะครับซีนอนนะฮะเป็น spear light นะครับยิงไฟออกมานะฮะก็ขับดีฮะ
ผมว่ากลิ่นอายมันเหมือนปลาฉลามเลย
ใช่แล้วก็มีอีกอย่างนะผมจะบอกให้อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันนิดหน่อยนอกจากดีไซน์ปลาฉลามแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าคันนี้เนี่ยมันมันอาจจะดูโหลดเตี้ยก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขับเข้าห้างได้เกือบทุกห้าง
โอ้เหรอ
อย่างไม่น่าเชื่อครับ
แสดงว่า daily use ใช้ง่าย
ถูกต้องใช่แล้วผมกำลังจะไปถึง point นั่นแหละแม่แย่งกันซะงั้น
อ่า
<laughs> อ่านะฮะ
โอเคอ่ะตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยตรงเนี้ย
ครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นดีไซน์นี่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยคุณไปดูทาง Toyota แปดสิบหก เนี่ยตรงนี้เขาจะมีตัว piston หรือตัว piston ภาษาไทยก็จะประมาณว่าเป็นลูกสูบนะฮะตัวลูกสูบตัวนี้มันก็จะมีเลข แปดสิบหก ติดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว บี อาร์ ซี เขาก็จะดีไซน์เป็นลักษณะโฉบเฉี่ยวเป็นฟินนะครับเป็นฟินที่เอาไว้ลมลู่เข้าไปกับตัวรถต่อมาฮะ
ตัวนี้เป็นรถคูเป้ถูกไหมครับ
ถูกครับใช่ครับเป็นรถ
เป็นสองบวกสอง
สองบวกสองข้างหลังจะมี dog seat นะฮะ dog seat จะให้หมานั่งหรือเด็กนั่งก็ได้แต่ที่แน่คนนั่งหลังต้องไม่มีขานะฮะ
ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
เอาไฟครับไฟ
ครับอ่าไฟข้างหลังนะครับไฟข้างหลังมีการแต่งนิดหน่อยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเรียกว่าไฟวาเลนตี้นะฮะก็ก็ทำมาซะหน่อยให้ดูโฉบเฉี่ยวนิดหน่อยนะครับข้างหลังสำหรับไฟข้างหลังนะฮะส่วนตัวท่อเองเนี่ยจะเป็นฟูจิสโบนะครับเป็นฟูจิสโบก็เสียงก็ใช้คำว่าไพเราะแต่ไม่รบกวนเพื่อนบ้านอาม่าข้างบ้านไม่ว่านะครับแต่อย่าไปเร่งหน้าบ้าน
อ๋อ ผมผมว่าอย่างที่ผมเห็นอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
aerodynamic มันจะค่อนข้าง
ครับ
ลู่ลมมากจากข้างบนนะครับ
ครับ
มีทางให้ลมวิ่งจากทางนี้
อ่า
ผมว่าเพื่อเก็บ
อ่าเราจะเรียกว่าเป็นใช่หนึ่งหนึ่งก็คือมันจะเอาไว้เพื่อสำหรับเก็บแล้วก็กดสำหรับรถทำให้
เพื่อกด
stabilize แล้วก็ balance รถดีขึ้น อย่างที่สองที่เป็นประโยชน์อย่างที่สองก็คือเขาจะเรียกว่า line sight เป็น eye sight นะครับที่มันเป็นเส้นนำทางของสายตาทำให้รถมันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวเราไปลองขับให้ดูนะครับว่าสไตล์คุณอาร์ตเนี่ยบอกเป็นยังไงบ้างไปดู
ครับ
ที ที เอส กันดีกว่า
อ่า
โอเคมาดู ที ที เอส นะครับ ฝั่งนั้นเขาเป็นพ่อบ้านใจกล้า อันนี้พ่อบ้านสายหล่อครับ อย่างแรก ที ที เอส ถามว่าทำไมผมชอบ ที ที เอส เนาะมันเป็นรถตอนที่ผมเด็กๆนะครับ ผมว่าทรงเนี้ยเป็นทรงที่ดูคลาสสิก
อ่า
ฝั่งพี่ดู ผมว่าดูดิบ
ผมว่าที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วผมเห็นมันผมรู้สึกถึงมันมีกลิ่นอายของ อาร์ แปด
อ่าใช่
เล็กๆเล็กๆ มันเหมือนเป็นมินิ อาร์ แปด Baby อ่า
มันมีกลิ่นอายของ อาร์ แปด ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ใช่
จริงๆ มันมีบางคันที่เขาแต่งเป็นชุด part อาร์แปดเลย
เขาจะอย่างนี้เขาจะมีเบลดเขาจะมีเบลดมาใส่ตรงนี้เลยฮะเขาจะมีเบลดมาใส่ตรงนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็น
ใช่
Baby อาร์ แปด เดี๋ยวเก็บเงินถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยออก อาร์ แปด นะครับ
แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคนที่ต้องการ Audi อาร์
อ่า
แปด นะครับ ขับ Audi TTS นะ ผมว่า feeling ได้ feeling อย่างแรกคือการขับ
ครับ
สี่ เดี๋ยวทาง
ถูก
เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังทีว่าจริงๆ
ครับ
Quattro เขาโด่งดังขนาด
ครับเดี๋ยวจะไปพูดกันในรถนะครับ เพราะตรงนี้ร้อนมากครับ ครับ
แต่อย่างแรกที่เห็นเนาะไฟครับ ถ้าเห็นกระจังหน้าเนาะผมว่ากระจังสองอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของ Audi นะครับ อย่างแรกคือไฟ
ครับ
เขาจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยวมากนะครับ แล้วควบคู่กับกระจังตรงนี้ที่เป็นกระจังหน้ายาวนะครับ ถ้า Audi ประมาณ สองพันแปด สองพันเก้า ขึ้นไปนะครับ กระจังจะเป็นตัวนี้หมดแล้ว ชุดนี้จะเป็นตัวตัวคันนี้จะเป็นตัวแต่ง Audi TTS นะครับ ที ที เอส เนี่ยจะเป็นรถตัวขับ สี่ แรงม้ามัน สองร้อย กว่านะครับ ซึ่งยิ่งขับ สี่ สองร้อย กว่า มันมากศูนย์ถึงร้อยประมาณไม่ถึง หก วิ ห้า วิกว่า
เฮ้ย ของผมศูนย์ถึงร้อยก็ไม่ถึงเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเจอ เดี๋ยวต้องเจอ
เออ ได้
โอเค พอดูพอดูยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับ จริงๆ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อ ที ที เอส ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กสิบเก้าเนาะผมว่าตัวคาลิเบอร์ก็เป็น ที ที เอส ตรงรุ่น อย่างที่สอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบกระจกนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ อีกเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเนาะ ที ที เนี่ยเขาจะมีแบตตรงนี้
อืม
เขาจะมีตัวแปะนี้ให้เขียนว่า ที ที ผมว่าด้วย two-tone ของมันเนี่ยเท่มาก โดยเฉพาะสีดำนะครับ สีดำตัดกับสีนี้เท่มาก แต่ผมเป็นคนชอบขาวนะ ผมว่าขาวเนี่ยเคลียร์ดี
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือไฟ ถ้าทุกคนมองมุมนี้นะครับ จะรู้เลยว่ามุมไฟตรงนี้สวยมาก จริงๆมัน feeling ให้ feeling เดียวกับตัว อาร์ แปด เลย
ผมจะบอกว่ามันคือเอกลักษณ์เลยนะฮะ ไฟสองอันนี้คือเอกลักษณ์ไม่ได้ต่างอะไรกับไฟโดนัทของตระกูลรถญี่ปุ่นเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
นะฮะ
แล้วก็ท่อนี้ก็เป็นท่อคู่จากโรงงานเหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นชุดแต่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ ที่มันขึ้นลงได้ตามความเร็ว
อ้าว อย่างนี้ยุ่งเลยนี่ฮะ
ทำไมครับ
อ๋อ ตำรวจพอเล็งปั๊บเห็นหางขึ้น มึงเกิน
อ่า ไม่ใช่ อย่าไปบอกเขาสิ
เออ
ตัวนี้ไฟเบรกจากโรงงานด้วย อย่างนี้ดีกว่าคุณอาร์ต
เออ
ผมว่า
ครับ ยังไงดีฮะ
คุณอาร์ตก็บอกว่ารถคุณเจ๋งแล้ว รถเราเจ๋งแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า feeling การขับเป็นยังไง
ถูก
ไปดูรถคุณอาร์ตก่อน
เดี๋ยวเราเจอกัน